และแล้ว HSK 3 ของเราก็มาถึงบทที่ สิบสี่ นะครับ บทที่ สิบสี่ นั้นชื่อว่า你把水果拿过来你把水果拿过来你把水果拿过来จะแปลว่าคุณเอาผลไม้มา水果คือผลไม้นะครับผม เรามาดูรูปกับคำศัพท์กันก่อนเนาะเหมือนเคยคำที่หนึ่งนะครับ菜单菜单菜单คืออะไร菜单ก็คือสิ่งที่เราไปร้านอาหารแล้วก็เราต้องมีเพื่อสั่งอาหารเนาะส่วนใหญ่แล้วถ้าเราไม่มี菜单เนี่ยเราจะไม่รู้ว่าเขามีกับข้าวอะไรบ้าง菜单จึงแปลว่าเมนูนะครับผมเมนูก็คือคำที่ยีนะครับผมต่อไปพอไปร้านอาหารแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีภาชนะในการใส่อาหารใช่ไหมครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าซุปเราก็จะเติมด้วยหวานแต่ถ้าผันจะเนี่ยบางทีก็จะมีกับข้าวใส่ไว้บนผันจะนะครับผันจะจึงแปลว่าจานนะครับผมก็คือ F ต่อไปนะครับเมื่อก่อนเนี่ยสมัยที่ยังไม่มีอินเทอร์เน็ตนะผมชอบดู电视节目มากเลยเพราะว่ามันก็จะมีหลากหลายมีแบบว่าทั้งดารามีทั้งแบบว่าหนังอะไรอย่างนี้นะครับดังนั้น电视节目ก็คือทีวีโปรแกรมหลักรายการทีวีนะครับผมก็คือดีนะครับต่อไป月亮นะครับ月亮คืออะไรตอนกลางคืนแล้วเนี่ยก็จะมี月亮ตอนกลางวันจะมี太阳月亮ก็คือดวงจันทร์นะครับต่อไป冰箱นะครับ冰箱คือสิ่งที่เราเอาไว้เก็บของเก็บอาหารที่เรากินไม่หมดนะครับเพื่อให้มีความเย็นอยู่ในนั้นอาหารจะได้ไม่บูดง่ายนะครับผมอันนั้นก็คือตู้เย็นนะครับผมต่อไปนะครับเอ่อเวลาลดน้ำหนักอะบางทีก็คือหิวหิวใช่ไหมเทรนเนอร์ก็บอกว่าลองกินเชียงเจียวสักลูกหนึ่งสิแต่ว่าไม่กินเป็นหวีนะกินเป็นลูกเชียงเจียวนะครับผมก็คือกล้วยนะครับผมโอเคทีนี้เรามาลองอ่านบทกันนะครับอันที่หนึ่งนะครับ在家在家คืออยู่ที่บ้านดูคำศัพท์ใหม่กัน打扫打扫打扫กวาดห้องนะครับผมหรือว่าเก็บกวาดคำว่าเสาเนี่ยก็คือกวาดห้อง打扫ก็คือการเก็บกวาดนะครับผม干净干净ก็คือสะอาดนะครับหลังจากเราทำความสะอาดแล้วมันก็ต้องสะอาด然后然后หลังจากนั้นแล้วก็冰箱冰箱ที่เราเรียนกันไปเมื่อกี้นะครับก็คือตู้เย็นนะครับผมเรามาดูกันนะครับโจ太太บอกว่า客人就要来了你怎么还不打扫房间呢？客人就要来了你怎么还不打扫房间呢？แขกจะมาแล้วทำไมยังไม่เก็บกวาดห้องอีกจงหมิงบอกว่า别着急我让孩子们打扫呢。客人来的时候，他们会把房间打扫干净。别着急，ไม่ต้องรีบ我让孩子们打扫呢ฉันให้เด็กๆกำลังทำความสะอาดอยู่เลย客人来的时候พอแขกมาเนี่ย他们会把房间打扫干净พวกเขาเนี่ยก็จะทำให้ห้องสะอาดเองโจ太太บอกว่า那你也不能看电视啊那你也不能看电视啊ถึงอย่างนั้นคุณก็ดูทีวีไม่ได้สิโจหมิงบอกว่า你让我做什么你让我做什么แล้วคุณให้ฉันทำอะไรโจ太太บอกว่า先把茶和杯子放好然后把冰箱里的西瓜拿出来。先把茶和杯子放好เอาชากับแก้วเนี่ยวางให้ดีก่อน然后把冰箱里的西瓜拿出来然后หลังจากนั้น把冰箱里的西瓜拿出来西瓜คือแตงโมนะครับเอาแตงโมออกจากตู้เย็นนะครับจงหมิงบอกว่า太热了我还是先把空调打开吧太热了ร้อนมากเลย我还是先把空调打开吧ฉันเปิดแอร์ก่อนดีกว่า ต่อไปนะครับ อันที่สอง打电话打电话คืออะไร คือโทรศัพท์นะครับคำใหม่ก็จะมี洗澡洗澡ก็คืออาบน้ำ节目节目ก็คือรายการโปรแกรม ที่มันแบบว่ารายการหนังรายการทีวีอะไรอย่างนี้เราจะใช้节目นะครับ同事บอกว่า你在忙什么呢？刚才打你的手机你也不接。你在忙什么呢？คุณทำคุณกำลังยุ่งอะไรอยู่忙แปลว่ายุ่งเนาะ刚才打你的手机你也不接。刚才打你的手机你也不接เมื่อกี้โทรหาคุณคุณก็ไม่รับ小刚บอกว่า对不起ขอโทษ我刚洗了个澡没听见有什么事吗我刚洗了个澡เมื่อกี้อาบน้ำ没听见ไม่ได้ยิน有什么事吗มีอะไรหรือเปล่า同事บอกว่า我想问问你公司里的一些事情我想问问你公司里的一些事情ฉันอยากจะถามเรื่องราวที่อยู่ในบริษัทหน่อย小刚เลยบอกว่า你先等一下我去把电视关了。你先等一下รอสักครู่我去把电视关了ฉันไปปิดทีวีแป๊บนึง同事บอกว่า没关系你先把电视节目看完吧然后再给我回电话没关系ไม่เป็นไร你先把电视节目看完吧คุณดูรายการทีวีให้จบก่อนเถอะ然后再给我打电话แล้วค่อยโทรหาฉันแล้วกัน ต่อไปนะครับก็คือสาม在小明家在小明家เรามาดูคำศัพท์ก่อนคำแรก 月亮月亮ดวงจันทร์像像เหมือน
盘子，盘子，จาน
刮风刮风ลมพัด叔叔叔叔ลุงอาหยีอาหยีคุณน้า故事故事ก็คือเรื่องเล่าแล้วก็声音声音ก็คือเสียงนะครับผมเรามาดูกันอันแรก同学บอกว่า今晚的月亮真漂亮像白色的盘子一样今晚的月亮真漂亮ดวงจันทร์คืนนี้สวยเหลือเกิน像白色的盘子一样เหมือนจานสีขาวเลย小明เลยบอกว่า是啊外边也不刮风我们坐在外边一边看月亮一边吃东西怎么样是啊ใช่แล้ว外边也不刮风ข้างนอกลมก็ไม่พัด我们坐在外边一边看月亮一边吃东西怎么样เราไปนั่งข้างนอกดูดวงจันทร์ไปกินอาหารไปดีไหม同学บอกว่า好啊好啊ดีสิ我先把桌椅搬出去我先把桌椅搬出去เดี๋ยวฉันยกโต๊ะและเก้าอี้ออกไปก่อน然后你把水果拿过来然后你把水果拿过来แล้วคุณเอาผลไม้มา我们听叔叔阿姨讲讲他们年轻时候的故事我们听听叔叔阿姨讲讲他们年轻时候的故事เราไปฟังคุณลุงคุณน้าเขาเล่าเรื่องเกี่ยวกับตอนที่เขายังหนุ่มสาวอยู่小明เลยบอกว่า太好了记得给大山打个电话让他马上过来太好了ดีจังเลย记得给大山打个电话อย่าลืมโทรหา大山นะ让他马上过来ให้เขามาเดี๋ยวนี้เลย同学เลยบอกว่า不用打了你听外面的声音一定是大山不用打了ไม่ต้องโทรละ你听外边的声音ลองฟังเสียงข้างนอกสิ一定是大山เป็น大山แน่ๆต่อไปเป็นบทความเนาะคำศัพท์ใหม่菜单菜单ก็คือเมนู简单简单เรียบง่าย香蕉香蕉คือกล้วยนะครับผม你吃过水果饭吗你吃过水果饭吗เคยกินข้าวหน้าผลไม้ไหม你在饭馆的菜单上见过水果饭吗你在饭馆的菜单上见过水果饭吗คุณเคยเห็นข้าวหน้าผลไม้บนเมนูอาหารในร้านอาหารหรือเปล่า 你想学着做水果饭吗？你想学着做水果饭吗？คุณอยากเรียนรู้วิธีทำข้าวหน้าผลไม้ไหม其实做水果饭很简单。其实做水果饭很简单จริงๆการทำข้าวหน้าผลไม้ง่ายมาก先把米饭做好。先把米饭做好หุงข้าวให้เสร็จ然后再把一块块新鲜的水果放进去。然后再把一块块新鲜的水果放进去แล้วค่อยเอาผลไม้ที่หั่นเสร็จสดๆเนี่ยวางเข้าไปนะครับ水果饭就做好了。水果饭就做好了ข้าวผลไม้ก็เสร็จละ你可以做苹果饭คุณทำข้าวหน้าแอปเปิ้ล香蕉饭ข้าวหน้ากล้วย要是你愿意ถ้าคุณโอเคคุณยอม还可以做西瓜饭ยังสามารถทำข้าวหน้าแตงโมอีก多吃新鲜水果对身体好。多吃新鲜水果对身体好กินผลไม้สดๆเนี่ยมันดีต่อร่างกายนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดู grammar นะครับ grammar ที่หนึ่ง把字句นะครับ把字句นะครับในนี้จะมี结果补语结果补语ก็คือผลลัพธ์นะครับ补语ก็คือประโยคเสริมประโยคเสริมเกี่ยวกับผลลัพธ์趋向补语ก็คือทิศทางแบบว่าไปยังไงทางไหนอะไรอย่างนี้นะครับผมเรามาลองดูตัวอย่างที่เขายกมานะครับ ส่วนใหญ่นะครับ把字句นะครับ เราจะพูดยังไงก็คืออ่า subject นะครับผมประธานบวกกับ把นะครับผม ประธานบวกกับ把แล้วก็บวกกับกรรมนะครับผม แล้วก็บวกกับกริยา แล้วก็สุดท้ายบวกกับประโยคเสริมต่างๆ ที่เราคุยกันเมื่อกี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับผม เรามาดูตัวอย่าง我把衣服洗干净了把นะครับผม我ก็คือประธาน衣服คือกรรม我把衣服เอาเสื้อผ้าไปทำอะไร洗洗ก็คือซักซักให้ยังไงซักให้干净了ก็คือเนื่องจากว่ามันซักออกมาสะอาดแล้วนะ ก็เลยมี了ก็คือซักจนเอาเสื้อผ้าไปซักจนสะอาดนั่นเองนะครับ หรือว่า妈妈还没把饭妈妈แม่还没ยังไม่把饭ก็คือถ้ากว่ายังไม่ก็คือไว้หน้า把เนาะยังไม่把饭อะไร妈妈还没把饭做ทำ好นะก็คือคุณแม่เขายังทำอาหารกับข้าวไม่เสร็จนะครับ จะสังเกตว่าจะไม่มี了เพราะว่ามันยังไม่เสร็จ ต่อไป请同学们把铅笔拿出来请同学们ขอให้ เรานักเรียนนะครับผม把เอาอะไรเอา铅笔ก็คือดินสอ拿ก็คือหยิบนะครับหยิบออกมาอันนี้ก็คือ趋向补语ก็คือทิศทางเนาะออกมาจากกระเป๋า หรือว่า你คุณ把水果ก็คือประธานบวกกรรมเนาะคุณเอาผลไม้มาหยิบก็คือหยิบนะครับผม过来มาที่นี่ก็คือเอามาที่นี่นั่นเองก็คือยกมาที่นี่อยู่ที่ว่าผลไม้นั้นเป็นลักษณะยังไงหิ้วมาก็ได้หรืออะไรนาก็คือการลักษณะเอาสิ่งของสิ่งหนึ่งไปจาก A ไป B ในนี้ก็คือนา过来ก็คือมาทางนี้นะครับผม สำหรับใครที่อยากจะแต่งประโยคนะครับสามารถลองพอสตรงนี้แล้วก็ลองแต่งประโยคดูแล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ ต่อไป ก็คือ grammar 先在又กับ然后นะครับผม โดย先在又然后มันคือการบ่งบอกว่า เรื่องใดเรื่องหนึ่งอะไรเกิดก่อนอะไรเกิดหลังนะครับโดย先ก็คือเกิดก่อน在กับ又ก็คือเกิดที่หลัง然后ก็เกิดที่หลังเหมือนกันแต่ข้อแตกต่างของ在กับ又นะครับ在จะคือพูดถึงสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น又คือพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะครับผมเรามาดูตัวอย่างกัน回家以后หลังจากกลับบ้านนะครับ回家以后我先做作业我先做作业ฉันทำการบ้านก่อน然后吃饭然后吃饭แล้วค่อยกินข้าวนะครับ ต่อไป我先坐了一个小时公共汽车我先坐了一个小时公共汽车ฉันนั่งรถบัสหนึ่งชั่วโมงก่อนเห็นไหม先又坐了一个会儿地铁才到小刚家又坐了一会儿地铁才到小刚家แสดงว่าเขาถึงบ้าน小刚แล้วนะเขาแค่พูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเขาก็เลยใช้又ต่อไป你先把电视节目看完吧你先把电视节目看完吧คุณดูรายการทีวีให้เสร็จก่อนนะครับ先นะครับผม然后再给我打电话然后再给我打电话เห็นคำว่า再ไหมแล้วค่อยโทรหาฉันแสดงว่าตอนนี้เขาดูทีวีอยู่แล้วค่อยดูเสร็จแล้วอนาคตค่อยโทรหาฉันอันนี้ก็เลยใช้ใจเพราะยังไม่เกิดขึ้น ต่อไป先把米饭做好先把米饭做好หุงข้าวให้เสร็จก่อน然后再把一块块新鲜的水果放进去然后再把一块块新鲜的水果放进去แล้วค่อยเอาผลไม้ใส่เข้าไปเพราะว่าเขายังไม่ได้ใส่ผลไม้เข้าไปเนาะครับผมนึกสภาพนะครับเหมือนเขาสอนเราทำอาหารเขาก็เลยบอกอ่ะทำข้าวให้เสร็จก่อนแล้วค่อยใส่เข้าไปแสดงว่ายังไม่ได้ใส่เข้าไปก็เลยใช้ใจนะครับผม สำหรับใครที่อยากจะลองนะครับก็คือผมหยุดให้หน้านี้แล้วก็ลองพิมพ์ด้านล่างได้นะครับผมและอันนี้ก็คือบทที่ สิบสี่ ของ HSK สาม ครับถ้าอยากเรียนรู้ HSK สาม แบบฟรีๆนะครับสามารถรอติดตามผมได้นะครับแล้วเจอกันครับ